ครับ พูดถึงหลักฐานการฆาตกรรมนะฮะการฆาตกรรมคนที่มาบอกผมนะฮะ นักค้ายาเสพติด ชื่อนายโยธินนิลาพันธ์ ที่ถูกตำรวจบกน.1เนี่ยจับศพโยนลงชั้น 10นะฮะมีการฆาตกรรมนะฮะ ผมตกเป็นเหยื่อ B2K นะฮะและได้ยินเสียงนะฮะแล้วก็ ผมได้เช่าพักอาศัยอยู่ที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระ 29 อยู่ชั้น 2 นะฮะก่อนจะขอเงินคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียง 6,000 บาททำการย้ายห้องเพราะห้องผมนั้น เห็นแล้วก็มีคนมาบอกแล้วผมก็เห็นนะฮะก็เลยนึกว่าเราไม่ปลอดภัยเราก็เลยจะย้ายขึ้นไปชั้น 11 ที่ตึกพงทาวเวอร์โดยขอเงินคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินนะฮะ หลังจากนั้น ผมได้ยินคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ที่กลุ่มที่เคยให้พี่ต้อมพัดพงหอมนาน นักค้ายาเสพติดที่ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้น ถูกปปส.นั้นจับกลุ่มที่ตึกพงทาวเวอร์แล้วลงมายืมเงินและลงมายืมเงินคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ ประมาณ 6,000 เพื่อทำการจ่ายให้ตำรวจเป็นบุคคลเดียวกันที่คุยกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์นะครับ ที่ว่า จะเอาตำรวจมาจับผมหาว่าห้องผมนั้นเล่นยาเสพติดและคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์ว่ามีอะไรให้ เล่นสนุกอีกเยอะนะฮะ อ้างตัวเองว่าเป็นคนของพระองค์หญิงนะฮะว่ามีอะไรเล่นให้เล่นสนุกกับผมเยอะจะให้ตัวเข้ามาให้พวกมันทำตามหน้าที่นะฮะแล้วว่าห้องผมนั้นเล่นยาว่าห้องผมเล่นยาทำไมมึงไม่เอาเพื่อนมึงนั้นไปจับมัน แล้วก็มันพูดว่ายังไม่จับตอนนี้มีอะไรให้พวกกูเล่นสนุกเยอะซึ่งมันตรงกับเสียงกับตัวที่มีการคุยกันในอากาศนะฮะส่วนการฆาตกรรม นายโยธินนิลาพันธ์นะฮะ นักค้ายาเสพติดมาบอกผมว่าห้องผมถูกแอบถ่ายที่ตึกพงทาวเวอร์ซึ่งมันตรงประเด็นกันมีการลงขายในกลุ่มอีกบางอย่างก็อาจจะดูผ่านลิงก์แล้วก็ประจานผมอีกรูปแบบหนึ่งส่วนคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินบอกว่ามีหลักฐานการฆาตกรรมนายโยธินนิลาพันธ์มีหลักฐานของการ ว่ามีการวางแผนในการฆาตกรรมมาก่อนนั้นแล้วว่าผู้ตายนั้นค้ายาเสพติดไม่ได้ยอดนะก็เลยจะ กำจัดทิ้งอะไรประมาณนี้นะฮะ คนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยว่านักค้ายาเสพติดรายนั้นเนี่ย ค้ายาเสพติดไม่ได้ยอดไม่ได้เป้า ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่การฆาตกรรมมาจากเรื่องผมนะฮะกลุ่มผู้ตายเนี่ย กลุ่มผู้ตายนักค้ายาเสพติดเนี่ยน่าจะเห็นผมน่าจะเห็นผมนั่งอยู่ในห้องของผู้ตายนะฮะแล้วก็มีการประจานก็เลยมีการรีบฆ่าตัดตอนกันเองนะแล้วก็มีการสั่งย้ายผู้กำกับสน.บางซื่อนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนสำนวนคดีต่างๆแล้วก็เตรียม2คนการเตรียม2คน ไว้ให้พนักงานสอบสวนสอบแล้วก็สั่ง2คนห้ามเล่นยาหลังการฆาตกรรม